สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดีเอสไอเผยคดีแตงโมรับเป็นคดีพิเศษได้แม้แม่ไม่ต้องการนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยคณะแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาสตชและคณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมแถลงการประชุมร่วมคณะแพทย์เพื่อวางแผนการสืบสวนสอบสวนกรณีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์หลังนางสาวรสนาโตศิตระกูลและนายนิติธรล้ำเหลือร้องขอให้รับคดีนี้ไว้เป็นคดีพิเศษนายไตรยฤทธิ์ระบุว่าวันนี้เป็นการประชุมการทำงานครั้งแรกรวมแพทย์ผู้ชันสูตรศพร่างแตงโมเพื่อหาความจริงจากการผ่าชันสูตรทั้งสองครั้งและจากนี้จะดำเนินการร้องขอผลตรวจสอบพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์จากชุดสืบสวนเพื่อรวบรวมข้อมูลเสนออนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณาว่าคดีนี้เข้าเงื่อนไขที่จะรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ซึ่งหากเข้าห้าหลักเกณฑ์หรือมีพยานหลักฐานใหม่สามารถเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษที่มีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีคำสั่งให้โอนย้ายคดีนี้มาอยู่ในความรับผิดชอบของ ดี เอส ไอ ทันทีโดยตั้งเป้าในชั้นคณะอนุกรรมการจะมีความชัดเจนก่อนหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์และจะเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษมีมติไม่เกินต้นเดือนพฤษภาคมทั้งนี้อธิบดี ดี เอส ไอ ยืนยันว่าแม้นางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมจะไม่ต้องการให้คดีของลูกสาวเป็นคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ก็มีอำนาจดำเนินการเพราะกรณีนี้เข้าข่ายความผิดที่เป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้แม้ครอบครัวจะยอมความไม่เอาเรื่องก็ตามท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ